สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายภาดากับพา มาเบิงน้ำขนมจีนค่ะ ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้เบิงค่ะพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาป่า ตีนไก่จ้าพี่น้อง เท้าไก่พี่น้อง นี่ รสเด็ดเผ็ดจัดจ้านพี่น้อง แล้วแล้วจ้าขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นจ้าพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาป่าปลาทูลูกชิ้นตีนไก่แซ่บๆจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าผู้ใดหิว ฮูน ตีนไก่กับลูกชิ้นจุกๆ แล้วก็สิเอาหอมโรยขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้องโซ หอมโรยก็เป็นอันว่าเสร็จ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าทุกคนผู้ใดหิวก็มาจ้า อุ้ยขอโทษด้วยจ้า อันนี้ก็คือขนมจีนที่เฮาต้มไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยจ้าพี่น้องไผหิวก็แวะมาจ้า ขนมจีนน้ำยาป่า ปลาทูลูกชิ้น ตีนไก่จ้าพี่น้อง มาค่ะมามาแซ่บๆนำกันจ้า